เป็นการ บรรยายเนื่องจากเมื่อวานท่านผอ.อนุชิตบอกว่า มีน้องๆหลายๆคนที่ เราอาจจะเพิ่งคุ้นเคยกัน นะครับก็อาจจะจำเป็นต้องพูดเกี่ยวกับทริคทางด้านการแผนที่บ้าง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์จะอธิบายว่าภาพรวมการนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องเป็นการบรรยาย นะครับแล้วก็ก่อนพักเบรก จะโยนโจทย์ให้อีกเช่นเดียวกัน นะครับคิดว่าถ้าเรามีโจทย์ร่วมกันทำเนี่ย มันก็น่าจะ ไม่น่าเบื่อนะครับดีกว่าการฟังบรรยายเพียงอย่างเดียวเพราะเป็นการอบรมปฏิบัติการซะด้วย ต้องขอเช็คการบ้านก่อนนะครับ เมื่อวานโอ้ไม้นี้ดีนะ เมื่อวานนี้ ตอนนั่งทานข้าวเย็นอยู่ รู้สึกโหวงเหวงยังไงชอบกล เพราะปกติแล้วทานข้าว ต้องมีคนเยอะๆขนาดนี้ทานร่วมกัน ก็ถามว่าเอ๊ะผู้อบรมไปไหน ก็มีพี่ๆหัวหน้าศูนย์ บอกให้อาจารย์ทราบว่าอ้าวอาจารย์ไม่รู้เหรอ อาจารย์บอกว่า GPS กำหนดตำแหน่งได้ ดี ช่วงค่ำๆคิดว่าหลายๆคนคงเอา GPS ออกไปทดสอบ นอกสถานที่ อาจารย์เองก็ค่อนข้างห่วงเพราะว่าอาจารย์พูดยังไม่ครบเลยคือเมื่อวานนี้เป็นการเกริ่น ว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรก็คือจะมีการใช้งาน GPS ที่เป็นภาคสนามจริงๆเลย ก็เลยบอกไปว่า GPS จะกำหนดตำแหน่งนั้นเนี่ยช่วงเช้าๆกับช่วงค่ำๆจะดี พอทุกคนบอกคำว่าค่ำนี่ถือว่าเป็น keyword เลย คือพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บออกรถเลย ถูกประการหนึ่งแต่ถูกไม่หมด ดูจากภาพนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะได้เข้าสู่รายละเอียดของการใช้งาน GPS สำหรับงานปฏิบัติงานภาคสนามนะครับดูภาพนี้ก่อน ภาพนี้จะอธิบายโจทย์เมื่อวานนี้ อันนี้คือรูปหนึ่งของการทำงานด้วยเครื่อง GPS ที่พวกเราชาวป่าไม้ 99% ไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนก่อนการทำงาน GPS ซึ่งอันที่จริงแล้วถามว่าเราจะใช้รูปนี้มาอธิบายกระบวนการการออกปฏิบัติงานด้วยเครื่อง GPS ไม่ใช้รูปนี้ได้ไหมคำตอบคือได้ แต่ เราอาจจะหงุดหงิดเวลาเราออกปฏิบัติงานภาคสนามเช่น ทุกคนใครไม่เคยใช้งานเครื่อง GPS บ้างครับยกมือครับ ใช้หมดแล้วมีหนึ่งท่าน ทุกคนเคยใช้งาน GPS แล้วครับหัวหน้าบอกเอาเครื่อง GPS ไปใช้ส่วนใหญ่เราใช้รุ่นอะไรครับ อาจารย์ยังพูดเสียงดังทะลุไปข้างหลังนู่นเลย รุ่นอะไรครับรุ่นยอดนิยมก็จะเป็น Garmin 60 CX CSX 60 ธรรมดา Garmin 76 เคยใช้ไหมครับ พวกนี้ถือว่าเป็นเครื่อง handheld ครับ เราพูดติดปากกันเครื่อง handheld คือมือถือได้ เครื่องพวกนี้เนี่ยพอเราได้รับโจทย์ว่าให้ไปจับพิกัดณตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เราเอาเครื่องเปิดเลยถูกไหมครับ แล้วก็ไปเลยผิดครับต่อไปจบหลักสูตรนี้แล้วต้องเช็คตัวนี้ก่อน เรียกตารางดาวครับ ไม่เกี่ยวข้องกับการดูดาวข้างบนนะแต่เป็นตารางดาวเทียม GPS ครับ ตารางดาวนี่เราอาจจะได้ทดสอบกันตอนช่วงบ่ายๆแต่เอามาแก้ไขข้อข้องใจเมื่อวานนี้ก่อน ตารางดาวจะเป็นการบอกว่าการปฏิบัติงานของ GPS ณตำแหน่งที่เราปฏิบัติงานอยู่นั้น ช่วงเวลาไหนจะเห็นดาวเทียมดวงอะไร อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เดทวันที่ 22 เดือน 8 เดือน 8 นี่น่าจะสิงหาคม ปี 2008 รู้สึกอาจารย์ใช้โปรแกรมตัวนี้ทดสอบเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะตอนช่วงบรรยายแบบนี้เหมือนกัน โดยแกน x แสดงเวลา แกน y จำนวนดาวเทียมที่ปรากฏเหนือท้องฟ้าตามทฤษฎี เน้นย้ำทางทฤษฎี เพราะว่า
มีของสำนักเจ้า
เราทำงาน 8:30 น.
ก็ไวอยู่
ถ้าท่านได้เครื่อง GPS จากสำนักงาน 8:30 น.เข้าแถวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกปฏิบัติงานทันที ดาวเทียมที่ท่านจะเจอตามทฤษฎีจะอยู่ที่ 6 ดวง เราเคยเรียนรู้กันมาก่อนว่า ดาวเทียม GPS การทำงานต้องรับสัญญาณเขาให้มากดวงเข้าไว้ แต่นี่คือทฤษฎีในการปฏิบัติจริงนั้นอาจจะมีดาวเทียมมากหรือน้อยแล้วแต่เดี๋ยวรายละเอียดคุยกันตอนบ่าย เพราะว่าไล่ไปเรื่อยๆ 9 นาฬิกาครับประมาณนั้น 7 ดวง พ้น 9 นาฬิกาจนถึง 10 นาฬิกาหดเหลือ 5 ดวง
จับเขมร38คนนะ
ถ้า 10 นาฬิกาออกปฏิบัติงาน ได้ดาวเทียม 6 ดวงเป็นไปไม่ได้ แสดงโม้ละ
เขมร 38คนนะ
อันนี้สำหรับพี่ๆหัวหน้าศูนย์นะ เวลาท่านอาจจะออกแบบทอลลี่ ให้คนไปเก็บข้อมูลภาคสนามให้เราเนี่ย เก็บพิกัดมา ส่วนใหญ่จะใส่ค่าจำนวนดาวเทียมที่พบด้วย เพื่อเป็นการบอกความแม่นของตำแหน่งเป็นไงบ้าง ถ้าลูกน้องใส่ 8 10 โมง ท่านเรียกมาคุยเลย อีก 3 มาจากไหน นะครับ เป็นไปไม่ได้ อันนี้คือทฤษฎีเลยนะ ใครทำงานภาคสนามเดี๋ยวบ่ายนี้เราคุยรายละเอียด GPS มีเยอะ พ้นมาจนถึงเที่ยงทานข้าว ต่อเนื่องบ่ายโมงช่วงหยุดพอดีช่วงหยุดนั่นแหละ ดาวเทียม10ดวง นั่นหมายถึงว่าต่อไปใครทำงาน GPS ภาคสนามขยับเวลาทานข้าว มาทานสัก 10-11 โมงดีกว่า เพราะตอนเที่ยงท่านปฏิบัติงานไปยังไงเครื่องก็น่าจะแทร็กสัญญาณได้เข้าใจไหมฮะ ต่อเนื่องบ่าย4นะครับ8ดวงหรือ9สวิงอยู่ตรงนี้เพราะนั้นช่วงบ่ายๆทำงานได้
ช่วงนอน
drop ลงมาทันทีครับจนถึงประมาณ3ทุ่ม หยุดการปฏิบัติงานภาคสนามครับ ไม่รู้อาจารย์เข้าใจว่าเมื่อวาน3ทุ่มมีคนเริ่มแท็กสัญญาณแล้ว ท่านดูฮะโคม่าเลย3ดวงนะ ทฤษฎีว่าพบ3ถ้าเราไป เจอสิ่งบดบังอะไรพวกนี้นะอาจจะเหลือ2ถูกไหมฮะกำหนดตำแหน่งไม่ได้โอ้โหซีเรียสทันทีเลยกำหนดตำแหน่งไม่ได้แต่เมื่อวานเห็นออกไปไม่เห็นใครกลับมาถามสักคนว่ากำหนดตำแหน่งไม่ได้ อันที่จริงแล้วท่านไปถ้าเปิดเครื่องตอนนี้หมดสิทธิ์ รอไปอีกสักพักเที่ยงคืน ไอ้ที่บอกค่ำๆเนี่ยรับสัญญาณดีคือเริ่มเที่ยงคืนนะ เมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นใครออกตอนทุ่ม2ทุ่มผิดละไม่ได้ฟังตรงนี้ เที่ยงคืนเป็นต้นไปฮะ สัญญาณเป็น7และ8ดวงตามลำดับเข้าใจหรือยังฮะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จะเป็นตัวบอกยกตัวอย่างวันนี้ภาพนี้คือภาพของวันนี้เราจะไปเขานางพันธุรัตน์สมมุตินะครับไปออกเก็บข้อมูลภาษาด้วยเครื่อง GPS เนี่ย อาจารย์จะบอกทุกคนเลยครับว่า ออกสัก 10 โมงเศษๆไปถึง 11 โมงเนียนๆเลย ทำงานต่อเนื่องจนถึง 5 โมงเย็น หรือ 6 โมงเย็นก็แล้วแต่เนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยทำงานได้เลย เข้าใจไหมฮะเนี่ยคือการวางแผนการปฏิบัติงานภาคสนาม แต่ถ้าท่านบอกว่า มีคนบอกอาจารย์ตอนค่ำๆมีคนทำงานด้วย GPS ด้วยเหรอ อย่าลืมนะครับ GPS ท่านเคยเปิดเครื่องเห็นไฟสีเขียวๆไหมฮะ ไม่งั้นเขาคงไม่ออกแบบมาให้ GPS มีไฟช่วยในการอ่าน ข้อมูลตอนคืนหรอกแต่อาจารย์เชื่อว่าพวกเราพี่น้องป่าไม้เราไม่เคยทำงานกลางคืน กลางคืนเรามีเวลาต้องไปทำอย่างอื่น เข้าใจยังฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้ทีเข้าใจหรือยังฮะว่า GPS ก่อนปฏิบัติงานเช็คตารางดาวเขาเรียกตารางอัลมาแนก นะครับเดี๋ยวกลับมาตรงนี้อีกทีช่วงบ่ายๆนะครับ ขอใช้เวลาประมาณ 30 นาที พูดถึงเรื่องแผนที่สำหรับคนที่เข้าสู่วงการแผนที่ หลายคนบอกว่ามาพูดทำไม อาจารย์ไม่ได้พูดถึงว่าให้ท่านอ่านแผนที่ แต่จะพูดถึงว่ามีอะไรซ่อนอยู่หลังคำว่าแผนที่ในการปฏิบัติงานภาค3ควรจะรู้ นะครับ โลก แผนที่ concept เขาคือย่อโลกมาไว้ในมือคุณ แต่ถ้า definition ของเขาจริงๆเนี่ย นะครับ คือการถ่ายทอดรายละเอียดทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น ถ่ายทอดลงบนระนาบแบนราบ ระนาบแบนราบของเราคือกระดาษนั่นเองเข้าใจไหมฮะนี่คือหลักการแผนที่ย่อโลกมาไว้ในอุ้งมือคุณ ทำแผนที่สมัยก่อนเดินสำรวจนะครับ เราจะเจอแผนที่จำไว้ดีๆนะครับ แผนที่แรกๆที่เราเจอในประเทศไทยเวลาไปปฏิบัติงานภาคสนาม เช่น เขานางพันธุรักษ์สมัยก่อนมีสภาพเป็นยังไง ท่านรู้ได้ไง ใช้ภาพถ่ายทางอากาศปีก่อนหน้า ถ้าแปลไม่ออกจะมีแผนที่อยู่ชุดหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครรู้มาก่อน รู้น้อยคนมาก เรียก แผนที่สำรวจ จัดเก็บอยู่ที่กรมแผนที่ทหารนะ กรมแผนที่ทหารนั้นก่อนเขาจะออกแผนที่ระวางให้เราใช้งานนั้น นะครับ ก็จะมีการบินถ่ายทำภาพถ่ายทางอากาศก่อนนะ แล้วเอาภาพนั้น มาขีดวงขอบเขตที่เราที่ไตกันเลย ใครไปเคยอยู่ที่กทผกองทำแผนที่ ในห้องนั้นจะมีคอมพิวเตอร์เปิดภาพถ่ายทางอากาศ แล้วมีคนไตเส้นถนนอยู่ อย่างที่ท่านทำอยู่เมื่อวานตอนเย็นๆ พอได้รูปขอบเขตเป็น shapefile เหมือนกับที่เราทำแล้ว เขาจะแบ่ง shapefile ออกเป็นทั้งหมด 13 ชั้นข้อมูล เส้นทางคมนาคมเป็นชั้นข้อมูล 1 สิ่งก่อสร้างชั้นข้อมูล 1 พื้นที่ป่าไม้ชั้นข้อมูล 1 เข้าใจไหมฮะ แล้วเอาแต่ละชั้นพอจะประกอบแผนที่ เอาแต่ละชั้นมาซ้อนเหมือนกับแผ่นใสมาซ้อนกัน ป่าไม้ทางกรมแผนที่ทหารนั้นรับผิดชอบโดยกอง ภูมิศาสตร์ กองภูมิศาสตร์นั้นจะส่งคนลงสนามแล้วไปจดว่าวัตถุนั้นคืออะไร ชื่อหมู่บ้านอัปเดตไหม แล้วเขาจะไปเดินดูป่าไม้สภาพด้วย แล้วเขาจะทำเป็นคล้ายๆกับ field book ไง สภาพป่ามีต้นนั้นต้นนี้เขียนหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าท่านต่อไปมีการบอกว่าอ้างสิทธิ์ถึงบริเวณนี้ให้ไปเอาแผนที่จำแนก นะแผนที่จำแนกนะครับเป็นศัพท์เราใช้กัน ที่กองทำแผนที่กรมแผนที่ทหารนะแผนที่จำแนกที่เป็นการยืนยัน สิ่งที่เราบอกว่าเป็นพื้นที่ป่ามาตั้งแต่อดีต เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่เราจะต้องใช้ นะครับแผนที่จำแนก การทำงานแผนที่ป่าไม้พวกเรานั้นต้องอ้างอิงพิกัดแผนที่ให้ถูก ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่จะนึกถึงแต่ WGS 84 เพราะมันใหม่มันทันสมัยมันอยู่กับ L7018 GPS ก็ WGS 84 Google ก็ WGS 84 แต่ว่าฐานคิดการทำแผนที่ป่าไม้นั้นขึ้นรูปจากอินเดียน 1975 มาตั้งแต่อดีตต่อเนื่องปัจจุบัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า2ลำดับชุดนี้ความอันตรายมันอยู่ตรงไหน และตอนนี้ใครต้องทำงานคู่กับกรมที่ดิน ที่ดินจังหวัดที่ดินสาขาพวกนี้นะฮะโฉนดที่ดินไปดึงมาจาก เจ้าพนักงานที่ดินสาขาต่างๆกรมที่ดินประกาศชัดเจนมากว่าใครจะมาขอข้อมูลทำให้แต่บนอินเดียน 1975 เท่านั้น ถ้าเราจะเอาไปใช้กับ WGS 84 U ต้องไปแปลงเอง แล้ว U ต้องรับผิดชอบผลของการแปลงไปเลย เพราะเขาบอกว่ามาตรฐานเขาอยู่ที่อินเดีย 1975 อาจารย์ก็เข้าใจว่าตอนนี้กรมอุทยานอยู่บน 1975 เหมือนกัน หน่วยงานการจัดทำแผนที่หลักของประเทศเนี่ย ผมเคยพูดตอนสมัยอยู่แพร่แล้วว่ากรมอุทยานเป็นหนึ่งในนั้น สมัยก่อนเป็นกรมป่าไม้นะ พูดถึงแผนที่เนี่ยคือกรมที่ดินกรมป่าไม้กรมพัฒนาที่ดินกรมแผนที่ทหาร ท่านคือ1ใน5เสือการแผนที่เลย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเส้นโครงแผนที่ที่จะใช้อ้างอิง บน project อะไร projection ไหน แผนที่ที่นิยมใช้คือ1ต่อ 250,000 1ต่อ 50,000 น้องๆหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแผนที่1ต่อ 250,000 ด้วยซ้ำแผนที่ตรงนี้1ต่อ 250,000 เห็นภาพภูมิประเทศกว้างมาก แต่ให้รายละเอียดลึกๆลงไปน้อย เพราะให้มุมมองที่กว้างเข้าใจไหมฮะ1ต่อ 50,000 แคบลงแต่มีรายละเอียดที่มากขึ้น1ต่อ 50,000 นั้น นิยมเรียกติดปากว่า base map แผนที่ฐานนะ เวลาไปคุยต่อไปเข้าไปประชุมศาลากลางนะ base map เราทำบนฐาน1ต่อ 50,000 นี่พูดถูกเข้าใจไหมฮะ ใช้กันทุกวงการแผนที่ที่ในหลวง ทรงงานคือ1ต่อ 50,000 นะ ในหลวงเป็นคนที่ได้รับแผนที่ระวาง1ต่อ 50,000 ลำดับชุด L7018 พระองค์แรก เจ้ากรมแผนที่ทหารนำทูลเกล้าเคยเห็นแผนที่1ต่อ 50,000 เคยเห็นแล้วใช่ไหม นึกภาพมีอยู่830ระวางครอบคลุมทั้งประเทศหนาไหมครับ มองไม่ออกละสิคืบหนึ่งเนี่ย วรรณศาสตร์เคยซื้อ1ต่อ 50,000 ชุด L7018 ครับ อาจารย์ก็เข้าใจว่าคงไม่ธรรมดา แต่ก็คงไม่หนักมากเอาคนไป2คนนะไปช่วยกันขน คลังแผนที่อยู่ที่ถนนลาดพร้าวนะครับถนนลาดพร้าวนะไม่ใช่อยู่ที่กรมแผนที่กรมแผนที่ทหารนั้นอยู่ที่สนามหลวงอยู่จุดหนึ่ง นั่นคือกองบัญชาการหลักเลย แต่คลังแผนที่อยู่ที่ลาดพร้าว พอไปถึง ถ้าเราจะซื้อแผนที่เนี่ยเขาจะให้เรา สั่งซื้อมาก่อนนะด้วยเอกสารทางราชการแล้วเขาจะเตรียมไว้ให้จะมีนายสิบแผนที่ฮะ เตรียมไว้ให้ ไปถึงไม่ใช่ยกขึ้นรถกลับบ้านจ่ายเงินนะ ท่านต้องไปเปิดทีละระวางนะเช็คว่าครบไหม830ระวาง ได้อยู่คืบหนึ่งใช้คนยก ที่กรมแผนที่ทหารไม่ใช้ใช้รถเครนนะยกขึ้น ใส่รถตู้เรา หลังแอนเลย ยกกลับเข้าไปห้องปฏิบัติการภาพถ่ายอากาศของคณะใช้คน6คน แผนที่1ต่อ 50,000 ทำจากกระดาษคุณสมบัติพิเศษนะ หลายคนไม่รู้ กระดาษนี้เป็นกระดาษใบเดียวกับที่เขียนรัฐธรรมนูญปี 2551 ฉบับใครอะไรหน้าแหลมฟันดำเลยเนี่ย ใช้กระดาษแผ่นที่1ต่อ 50,000 นะ เพราะ กระดาษนี้นะครับ ดึง กระตุกนะฮะ ตามแนวราบ ไม่ขาด ถึงจะมีแรงเยอะขนาดไหนก็กระตุกไม่ขาดแต่ถ้าฉีกขาดทันที และแผนที่ชุดนี้ โดนน้ำไม่เปียกแต่ห้ามแช่ หมายถึงว่าเอาแผนที่ตั้งไว้เสด็จน้ำไปใส่ เอาผ้าเช็ดลูบไม่ย่นนะ เขาเลยเห็นคุณสมบัตินี้เอาไปเขียนเป็นแผนที่เป็นกระดาษรับรัฐธรรมนูญนั่นเองป้องกันการฉีกขาด เข้าใจไหมนี่ behind the scene แผนที่ชุดนี้ชุดใหม่นี้ มองเห็นได้ น้องๆดอยหลวงเชียงรายเนี่ย ไปลาดตระเวนกับพิทักษ์ป่าเนี่ยเอาแผนที่ไปนะ ต้องพกไฟฉายสีแดงนะ เปิดแผนที่นี้ ส่องด้วยไฟฉายสีแดงปุ๊บขึ้นลวดลายครับ อันนี้คุณสมบัติพิเศษนะ L7017 ชุดเก่าทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าโหเรียนรู้อาจารย์ไปเอาไฟฉายมาใส่เลนส์สีแดง เอา L7017 ไปฉาบไปฮะ ปกติ แต่ถ้า L7018 ขึ้นลวดลายยามกลางคืนนะ ก <laughs> ลับไปไปลองเล่นดูนะครับ Behind the Scene เพราะเขาออกแบบให้ปฏิบัติงานกลางคืนได้ ใครไปลาดตระเวนอย่าไปเอาแผนที่ซีล็อกนะ ถ้าแผนที่ซีล็อกก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันส่องไฟฉายส่องนะ แต่ถ้าเจ้านายใจดีให้ต้นฉบับ L7018 ไปด้วยนะ นี่นะทำไมยุคใหม่เนี่ย ตอนนี้ทุกคนไปติด L7018 ดิจิตอลฮะ พอติดดิจิตอลปริ้นออกมาถูกไหมฮะ ปริ้นเสร็จก็เป็นกระดาษนะฮะธรรมดา พอท่านลาดตระเวนพอตกดึก แผนที่ก็อ่านไม่ได้ เดินก็ลำบากหยุดเลย แต่ถ้าเข้าจับกุมเมื่อไหร่ แผนที่เอาตัวต้นฉบับไปส่องด้วยไฟสีแดงครับขึ้นลวดลาย อันนี้ฝากไว้ด้วยนะ หลายท่านไม่ทราบ โลกคือทรงกลม ติต่างโลก เรากำลังจะถ่ายทอดรายละเอียดลงบนกระดาษ ถ่ายยังไงฮะ หลายคนคิดง่ายๆ เหมือนเด็กๆ เอากระดาษไปทับโลก แล้วลอกรายละเอียดซะ มีลูกบอลอยู่ลูกหนึ่ง มีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง เอากระดาษไปทับกับลูกบอลนะ ให้แน่สนิทพอดี ทำได้ไหม โดยไม่เกิดรอยย่น แน่นอนนะ ชัดเจนทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการถ่ายทอดรายละเอียด นี่เราเลยเป็นศัพท์ที่เราเรียกว่าการถ่ายทอดรายละเอียดแผนที่ออกมา แต่เนื่องจากโลกกลม สมัยก่อนอริสโตเติลบอกโลกแบน คนเถียงทำไมเรือค่อยๆลับขอบฟ้า ถ้าโลกตกเรือไปปุ๊บหายทันที เพราะตกโลก แต่ก็ไม่เคยมีการขีดเขียนไว้ว่ามีคนตกโลก ก็เลยคิดทฤษฎีขึ้นมาว่าโลกกลม กลมดิ้งมันเลยเรือเลยค่อยๆลับสายตาไง คนคิดใหม่โลกไม่กลมนักคณิตศาสตร์คิดเยอะ โลกมันต้องแกว่งมวลมันต้อง โลกหลอมเหลวหมุน มันต้องไม่กลมดิ้งแหละ ก็เลยเป็นที่มาของกลมและป่องตรงกลาง ผลส้มที่เราเรียนกัน sphere คือคำว่าทรงกลมฮะ ellipsoid คือทรงรี จำได้ไหมครับ กลม ป่องตรงกลาง sphere บวก ellipsoid เป็น spheroid เพราะฉะนั้นเวลาไปอ่านแผนที่จะเจอคำว่า spheroid ไม่ต้องแปลกใจนั่นคือการบอกทรงโลกนี่ เข้าใจไหมฮะ อันนี้หลักการ พูดถึงสเฟียรอยด์ เราพยายามสร้างหลักคิดในการวัดค่าของโลกให้ได้ ต้องจำลองด้วยคณิตศาสตร์เช่น ลูกบอลลูกนี้มีพื้นผิวเท่าไหร่ จะคำนวณได้ต้องใช้สมการถูกไหมครับสมการพื้นผิว ถ้าอยากจะคำนวณพื้นที่ของโลกก็ต้องใช้สมการทางคณิตศาสตร์ แต่เนื่องจากว่าเราไม่รู้จุดศูนย์กลางของโลกเพราะเป็นแมกมาไงเป็นของเหลว เขาเลยมีคนคิดว่าจุดกึ่งกลางของโลกที่แท้จริงอยู่ที่ไหน พอได้จุดกึ่งกลางก็จะได้แกนวิ่งบนกับแกนวิ่งตะวันออก ถ้าเป็นทรงกลมสองแกนนี้เท่ากัน เนื่องจากโลกกลมแต่ป่องตรงกลาง แกนนี้เลยจะสั้นหรือยาวกว่าแกนนี้ ยาวกว่า ตรงนี้เลยเรียก semi major major ก็หลัก semi minor รอง เส้นนี้มากกว่าเส้นนี้สมนักคณิตศาสตร์ก็คิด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  ของค่าย คนนี้ค่ายกอไก่ก็คิดได้แกนค่าหนึ่ง อีกค่ายหนึ่งก็คิดได้แกนค่าหนึ่ง คิดเยอะครับ ทีนี้ เราจะเลือกของใครดีคิดกันเพียบเลย คนหนึ่งคนคิดให้ค่า semi major เห็นไหมความต่างกันเห็นไหมเอ่ย บางรายต่างกัน20เมตร บางรายต่างกัน10เมตร ถ้าเป็นเราโลกมหึมาแกนต่างกัน10เมตรหยวนหยวน แต่นักคณิตศาสตร์หยวนไม่ได้ ลองคิดภาพโลกกลมป่องตรงกลางนะเราสร้างสมการมันจะเหมือนเป็นเส้นโดนตีไว้ถูกไหมเอา สมการตัวนี้เข้าไปครอบโลกให้สนิทพอดี ถูกไหมฮะเพราะเราคิดว่าพื้นผิวของโลกต้องคือพื้นผิวของรูปทรงที่เราคิดขึ้นจากสมการ เนื่องจากมีคนคิดแกน semi major และ semi minor หลายคน ประเทศไทย จะเลือกใช้ของใครดี นักแผนที่ในยุคนั้น ก็ลองจำลองแบบว่าถ้าโลกเป็นลักษณะแบบนี้ สีแดงนะมีทั้งสูงอินทนนท์นะต่ำกับหลอกน้ำลึกถูกไหมครับสูงสูงต่ำต่ำ สีฟ้าคือสมการคณิตศาสตร์ที่สร้างขึ้นจากหลายๆคน
เดี๋ยวแค่
บางคนก็อาจจะป่องมากป่องน้อย
ได้ได้ได้
แต่เมื่อเอาของหลักสำนักคิดหนึ่งมาเทียบแล้วพบว่าประเทศไทยแนบสนิทกับทรงนั้นพอดี
อะไรส่งได้ส่งได้
ทำไมต้องเลือกแบบนี้ เพราะเราพยายามเอาสมการคณิตศาสตร์มาใช้ในการคำนวณไงฮะ
เออมันเป็นงบประมาณต่างประเทศเราซื้อ
ถ้าประเทศไทยวางแล้วลงบนพื้นผิวทรง
ก็เบิกทั้งหมดเลยซื้อเอางบบริหารซื้อเลย
สเฟียรอยด์ที่มีการคำนวณ เราก็สามารถใช้สมการของสเฟียรอยด์นั้นมาคำนวณต่อเช่น
เออเออเออ เพราะว่ามันก็เราซื้อถูกซื้องบหลวง
ความยาวของประเทศไทยบนทรงคณิตศาสตร์นี้เข้าใจไหมฮะ
อ่าอ่า
เผอิญว่าเอเวอเรสต์ ที่คิดแกน semi major semi minor เราคิดว่าสัมผัสกับโลกสนิทพอดี เลยเลือกแกน semi major semi minor ของคุณเอเวอเรสต์ หรือสำนักคิดเอเวอเรสต์มาใช้ เลยเป็นที่มาของแผนที่ลำดับชุด L7017 ทำไมเขาตั้งสเฟียรอยด์ว่าเอเวอเรสต์ เข้าใจยังฮะ ทีนี้สมัยก่อนเราไม่คิดว่าโลกมันจะเชื่อมต่อกันด้วย Facebook Twitter เราคิดว่าเราเป็นเอกเทศ ถามว่าประเทศอื่นจะใช้ทรงของเอเวอเรสต์เขาชอบไหม ถ้าประเทศเขาอยู่ตรงนี้ฮะ เขาไม่เลือกของเอเวอเรสต์ เพราะแน่นอนเขาจะต้องเลือกทรงรีที่ทำให้ประเทศของเขาแนบสนิทกับพื้นผิวทรงรีของสำนักคิดนั้นๆไง เลยเป็นที่มาว่าทำไมอเมริกามีสเฟียรอยด์คิดอีกแบบหนึ่งประเทศไทยเอเวอเรสต์เกาหลีอีกแบบเยอรมันใช้อีกแบบหนึ่ง เพราะแต่ละสมการสเฟียรอยด์จะแนบสนิทกับพื้นที่ประเทศของเขาอย่างเดียวไม่สนประเทศอื่นนะ L7017 อยู่มาสักระยะหนึ่ง หลายปีนะรู้ไหมฮะว่า L7017 เราวางแรกๆถ่าย จัดทำช่วงปีไหน เคยพลิกดูไหมครับ ไม่รู้แต่รู้17 12 14 15ช่วงปีนั้นนะ ยังไม่เกิดเหมือนกัน พี่ๆหลายท่านตอนนั้นคงยังหนุ่มๆฟิตอยู่ ได้เห็นแผนที่ L7017 มันก็น่าจะอยู่ได้จนอยู่มาระยะหนึ่ง ประเทศไทยบอกว่าเราต้องคิดแผนที่ชุดใหม่ขึ้นแล้วเพราะชุดเดิม17เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะภูมิประเทศไปเยอะแล้วแล้วอัปเดตไม่ทัน ถ่ายใหม่เลยคือมีเครื่องบินบินถ่ายทำภาพถ่ายทางอากาศใหม่ทั้งประเทศเลยครับเรียกโครงการนีมา นีมาเป็นหน่วยงานจัดทำแผนที่ของสหรัฐครับ เราเลยบอกว่าถ้างั้นนิมามีความเชี่ยวชาญ ตอนนั้นยังไม่พึ่งเอสลี่นะ นิมามาช่วยหน่อย รัฐบาลไทยตั้งงบแล้วจ้างนิมาทำนิมาฉลาดจ้างกรมแผนที่ทำต่อก็เลยมานั่งคิดทำไมไม่ให้กรมแผนที่ทำแต่แรก อันนี้เป็น2ช่วง นิมามาก็มาพร้อมกับแนวคิดสหรัฐจ๋าเลยฮะสหรัฐใช้ทรงรี WGS 84 ในตอนที่นิมาเข้ามา โดยหลักคิด WGS 84 จะทำให้พื้นผิวของทรงรีกับพื้นผิวของโลกเฉลี่ยสัมผัสเท่าๆกัน เมื่อสหรัฐใช้สหรัฐเป็นแกนหนึ่งของโลกแกนทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง คนที่อยู่ภายใต้พันธมิตรสหรัฐก็พยายามปรับปรุงข้อมูลแผนที่บนพื้นหลักฐาน WGS 84 เหมือนกับที่สหรัฐกำหนดอยู่ WGS ย่อมาจาก World Geodetic System ในปี 1984 สหรัฐคิด นีมามาพร้อมกับองค์ความรู้นี้ด้วยก็บอกประเทศไทยเอ้ยยู เพื่อการเชื่อมต่อแผนที่ที่เป็นระบบ เพราะอะไร ทราบไหมฮะปัญหาไทยเขมรที่มีอยู่วันนี้ทุกวันนี้ เพราะเขมรคิดบนทรงรีทรงหนึ่ง ไทยคิดบนทรงรีทรงหนึ่งฮะ เอาคิดง่ายๆมีลูกบอลนะ ท่านขีดวงประเทศไทยไปนะ เขมรนะ เขมรก็ไปขีดบนลูกรักบี้นะ อ้าวก็ทรงโลกคนละทรงกันเขาคิดแล้วทรงโลกแบบนี้ เขมรแนบสนิทพอดีฝรั่งเศสคิดให้ ไทยก็บอกว่าเอเวอเรสต์แนบสนิทกับฉันพอดีวาดลงบนลูกบอลอีกคนวาดลงบนรักบี้ วันดีคืนดีบอกว่าต้องใช้ระบบเดียวกันเอารักบี้ลูกบอลมาบวกกัน ลงกันไหม ไม่ลง เถียงกันบ้านแทบแตกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว อาจารย์และนักทำแผนที่หลายคนนั่งมอง มันไม่มีข้อสรุปหรอกครับ เพราะมันขีดบนซอสต่างกัน มีข้อสรุปเดียวครับแก้ปัญหาระหว่างประเทศนี้ได้ ก็คณะกรรมการไทยร่วมนะร่วมไทยกัมพูชา และรู้ไหมครับเขตแดนไทย โอ้ตอนเราเรียนมัธยมไปซื้อประถมไปซื้อแผนที่ประเทศไทย